ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยธวัฒน์ เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดงานหุ่นฟางบ้านนาอ้อ เทศกาลหุ่นฟางบ้านนาอ้อ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันศุกร์ คืนวันศุกร์วันเสาร์จะมีการแสดงจัดแสงสีเสียง เหมาะที่จะพามาเที่ยวชมอาหารการกินขายเยอะแยะ อร่อยอร่อย หุ่นฟางมีทั้งหมด สิบแปด ตัว
สัมพันธ์ลาลาแต่ฟ้า กะเฮ สิลีกเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสิลีกเว้นทางใดน้อแม่ผัวโตเป็นเป็นแท้แท้เข้ามาแล้วเอาเรื่องเฮาโอ้อ้างเอาสิรอสิให้จังใดบาบุญยกออนไลน์สร้างไว้แท้นอนี่ แก้โตไปตีตอนแก้ผ้าเขาสิฆ่าเฮาทิมแม่นทั้งสองเหตุผลเขาบอกขึ้นดอกรับรองจังได้น้องไม่ยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องเข้ามาน่าสงสารหากว่าตัวกันโดนไปความสัมพันธ์น้องและกันหายใจต่อไปว่า ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่าคันบอกไปว่าฮักเขา ยานเจอคำเว่าเปรียบเลยขึ้นทานนานน้องผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนี่มองแล้วเย้ยว่าเท่ามาอยู่สมเท่า
ปีนี้เป็นปีแรกเทศกาลหุ่นฟางบ้านนาอ้อ จัดยิ่งใหญ่อลังการ หุ่นฟางมีทั้งหมด สิบแปด ตัว เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ จังหวัดเลย อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยเท่าไหร่ ห่างจากบขส สิบสาม กิโล เดินทางสะดวกสบาย มีรถสองแถว บ้านนาอ้อ บขส วิ่งเข้ามา เหมาะสำหรับที่จะมาถ่ายรูป วิวสวยๆ บรรยากาศของการเปิดตัว ประชาชนมาร่วมงานมากมาย เป็นไปด้วยความอบอุ่น หุ่น หุ่นฟางก็มี กุ้งหอยปูปลา รอบๆบริเวณหุ่นฟาง ในงานจะมีซุ้มของแต่ละหมู่เป็นบ้านเก่าบ้านไม้สวยงาม มาดูมาชมได้ หอระฆังตัวนี้เลียนแบบมาจากหอระฆังที่วัดศรีชมชื่น ตอนกลางคืน จะมีถนนคนเดินร้านอาหาร จะวันศุกร์วันเสาร์จะมีมาขายอาหารมากมายอร่อยอร่อยและก็มี มหรสพ ดนตรี ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปขอบคุณครับ